ลงทะเบียนเข้าประเทศมัลดีฟด้วยระบบเว็บไซต์ Imuga ง่ายๆ ภายใน 2 นาทีทำยังไงไปดูกันครับ ประเทศมัลดีฟถือว่าเป็นประเทศหลักๆ ในอันดับต้นๆ ที่นักท่องเที่ยวคนไทยนิยมเดินทางกันไปเลยนะครับ ซึ่งในการเดินทางเข้าประเทศมัลดีฟเนี่ยวันนี้ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็สามารถจะเข้าได้นะครับ เพียงแต่ว่าในการที่จะเดินทางเข้าประเทศมัลดีฟนั้น เราต้องทำการลงทะเบียนและเรียกกันว่าลงทะเบียน imuga นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเห็นแล้วโอ้โหจะลงยังไงทำยังไง ยุ่งยากหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาสอนด้วยวิธีการง่าย ๆ จบภายใน 2 นาทีเลยครับ เราตามไปดูกันนะครับ เริ่มต้นขั้นแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ Imuga ก่อนนะครับ URL ก็จะเป็น http/ นะครับ travel.immigration.gov.mv นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่จะใช้สำหรับลงทะเบียน imuga ซึ่งถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆ จองผ่านบริษัททัวร์เนี่ย บริษัททัวร์ก็จะส่งลิงก์มาให้ก็แตะลิงก์เข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่เรากดลิงก์เข้ามาแล้วครับ เราก็จะมาเจอตรงข้อความนี้เราก็กดไป continue ครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ Traveling to Maldives ที่เป็นรูปเครื่องบินหัวทิ่มลงนี้นะครับ ก็จะมาเจอหน้าถัดมาครับ โซนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องอัปโหลดพาสปอร์ตลงไป ซึ่งเราเก็บไว้ในเครื่องของเราอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ การอัปโหลดพาสปอร์ตเข้าไปมันจะง่ายตรงที่ว่าระบบก็จะสแกนแล้วก็ใส่ข้อมูลไว้ให้เราเรียบร้อยเลย เราไม่ต้องไปพิมพ์เยอะนี่นะครับกำลังสแกนอยู่ จากนั้นครับ nationality ก็แน่นอนครับเราคนไทยเนาะเราก็พิมพ์ไปเลย THAI ปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นนี่เลยครับไหนนะครับ ติ๊กตรงนี้เลยครับปึ้งแล้วถัดมาครับ ก็คือเป็น ตรงช่องต่อมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกติ๊กตรงที่คำว่า holiday ครับ ติ๊กเข้าไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บ ชื่อเนี่ยก็จะเรียงลงมา ตามรายละเอียดหน้าพาสปอร์ตของเราเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ที่เราจะต้องมาใส่ก็คือ ตรงที่ country of resident นะครับ เราก็คือใครล่ะ ก็ Thailand เหมือนเดิมนะครับ อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ แล้วก็ใส่เบอร์โทร ใส่อีเมลนะครับ ใส่เข้าไป ตามสเต็ปเลยที่เรามีเลย หลังจากใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด next ได้เลย พอกด next เข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงที่ ด้านบนนะครับ ก็คือ port of entry นี่นะครับ ก็คือสนามบินของมัลดีฟนะครับ สนามบินเวเลนานะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ไปเลยครับเวเลนา International Airport วันที่เดินทางเข้าครับ เราก็ใส่ไปเราเดินทางวันที่เท่าไหร่ใส่ไปตามวันเดินทางที่เราต้องการเข้านะครับ ติ๊กเข้าไปอันนี้นะฮะแล้วก็ ถัดมานะครับ ตรงนี้หลังจากใส่วันที่เดินทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางเข้าโดยแอร์นะฮะเครื่องบินใช่ไหมเราไม่ได้นั่งเรือไปเนาะ นะครับ Flight Number เราก็ปกติตอนนี้จะมีบินอยู่ 2 สายก็คือบางกอกแอร์เวย์แล้วก็แอร์เอเชีย แอร์เอเชียก็จะเป็น Flight FD 175ครับ หลังจากนั้นครับ ตรงช่องที่นั่งนะครับ เลขที่นั่งเรายังไม่ทราบ ปกติพอเลขที่นั่งไม่ทราบเนี่ยผมก็จะใส่ FD 175ไปเหมือนกันครับ ซึ่งถามว่าวิธีการนี้ถูกต้องไหม ผมย้ำนะครับว่าผมไม่ได้บอกว่าวิธีการนี้ถูกต้อง เพียงแต่ว่าผมใส่แบบนี้ระบบเขาอนุญาตนะครับ นั้นผมก็ใส่ไปแบบนี้แหละ ไปมาดิฟหลายรอบแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็จะพักกี่วันช่องถัดมาครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ พัก 3 วัน 5 วันว่าไป ต่อมาครับ เดินทางมาจากประเทศไหน ก็แน่นอนครับ Thailand PNR เช่นเดิมครับ PNR นี่ เราก็บางท่านทราบ ถ้าทราบก็ใส่ ถ้าไม่ทราบผมก็เลือกที่จะใส่ไปที่ FD 175เหมือนกัน อันนี้ระบบก็อนุญาตนะครับ แต่ถ้าท่านมีท่านก็ใส่ไป ท่านไม่มีก็ท่านใส่ FD 175ระบบก็อนุญาตครับผม ต่อไปครับ หลังจากเที่ยวมัลดีฟแล้วไปไหนก็แน่นอนครับ เราก็กลับประเทศเราเนาะ ก็พิมพ์ไป THAI เลย Thailand นะครับ พิมพ์ Thailand เข้าไป หลังจากนั้นก็ไปเลือก รีสอร์ทที่เราพักนะครับ เป็นรีสอร์ทก็ใส่ชื่อรีสอร์ทไปเลย ก็ใส่เข้าไปกดไปเลยนะ อย่างนี้ผมก็สมมุติเป็นที่ Club Med ถัดไปครับเข้ามาที่ตรงนี้เราก็กด no แล้วก็กด next นะครับ หลังนั้นก็ติ๊ก no แล้วก็ next เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาถึงหน้านี้ครับ อันนี้ขั้นตอนสำคัญ แล้วก็ไปอัปโหลดพาสปอร์ตที่เราเก็บไว้ในไฟล์เหมือนเมื่อกี้แหละครับ ที่ในเครื่องเราใช่ไหมครับ เราเก็บไว้แล้ว ก็อัปโหลดเข้าไปได้เลยนะครับ select ไฟล์กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กไปด้วยนะฮะ กด submit เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็จะเรียบร้อย ระบบก็จะออก QR code ออกมา แล้วก็จัดการเซฟ QR code นี้ไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตม.เขาตรวจ บางทีเขาก็ไม่ตรวจนะครับ ก็ปล่อยผ่านเข้าไปได้เรียบร้อยเลย นะฮะเก็บไว้นะครับ เท่านี้เองครับ ทีนี้พอเราไปเที่ยวเสร็จขากลับเราก็จะต้องลงกลับด้วยนะครับ ก็คือก่อนกลับบ้านภายใน 24 ชั่วโมงก่อนกลับ เราก็ไปลงทะเบียนออกด้วยการ เข้าไปที่ลิงก์ imuga เหมือนเดิมครับ เหมือนขามาเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราก็ไปเลือกที่ Depart ออกไปอย่างมาดิฟนะฮะที่เป็นเครื่องบินเชิดหัวขึ้นนั้นนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ หลังจากนั้นก็ไปขั้นตอนเดิมเหมือนเมื่อกี้ ทุกอย่างทุกประการครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟ QR code เก็บไว้เหมือนเดิมนะฮะแค่นั้นเอง ทางตม.ก็จะ ออกไปได้สบายๆครับ จบขั้นตอนง่ายๆ บอกแล้วง่ายๆมากเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมล่ะครับ ง่ายนิดเดียวอย่างที่ผมบอกใช่ไหมล่ะ ถ้าหากว่าทุกท่านนะครับมีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับประเทศมัลดีฟเดินทางยังไงพักที่ไหนดีรีสอร์ทอะไรสวย สามารถที่จะสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือกดติดตามไว้ที่โลโก้ตรงกลางนี้เลยนะฮะนี่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศมัลดีฟซึ่งผมจะมีนำเสนอให้ทุกๆท่านได้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ จะมีการอัปเดตรีสอร์ทใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ยังไงก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ